คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาเจอกันต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนก่อนที่จะเปลี่ยนวันนะครับผมก็ใกล้แล้วแหละนะทุกคน โอเค ไม่เป็นไร <laughs> มาต่อเนื่องกับค่าย AMB เลยนะครับผมก็ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น Arc มีเบ็ดด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ายังไงนะครับ เป็นเครือเขาหรืออะไรยังไง โอเค ก็เป็นเกมเขาเรียกว่าเกมเสือนะครับผมอันนี้เกมเสือ AMB นะครับไม่ใช่ PG นะครับทุกคนตามนี้เลยนะครับ อะไรเนี่ย Blessing of the Tiger โชคดีปีเสือทองนะครับ ทุนมา 1,000 อีกแล้วครับท่าน จัดไปครับ bet 8ซื้อ 600 ซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่อยู่ให้เสียเวลานะครับผมจะไปนอนแล้วเหมือนกันนะครับ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็เลิกนะครับ <laughs> โอเคสำหรับเกมนี้ก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกันนะครับ ค่ายนี้บอกเลยว่าแอดเล่นใหม่หมดนะครับผม อ๋อจะเป็น combo อย่างนี้ใช่ไหมโอเค พอเข้าใจแล้วก็จะมีคูณไปเรื่อยๆ ยันคูณ10โอ้แต่ตอนนี้ทำไมเกลือแบบนี้นะครับ โอ้โห เฮ้ยเกลือจริงว่ะทุกคน โคตรเค็ม เค็มกว่าเกลืออีกทีโอ้โห เฮ้ย20ทุกคนหมดแล้วนะ โอ้ my god อะไรครับเนี่ย เดี๋ยว แอดซื้อ bet 5ได้อยู่ไหม ได้อยู่อ่ะซื้อ bet 5ไป โอ้โห อุตส่าห์แบบโอ้โหแสดงว่าเกมแรกแอดเข้าถูกจังหวะทุกคน โอเคสวย big win เฉยเลยแค่นี้64ครับ สวยครับผม มีตัววาย2ตัวเรียบร้อย54แล้วก็มีต่อครับผม แล้วก็มีต่ออีกครับ โอเค ถือว่ายังไม่หนักนะครับทุกคน แต่ก็ big win super mega ไป231เลยเหรอเนี่ย โอ้ my god เอาเรื่องจัด โอเคสวย อุ้ยเต็มกระเบื้องครับ ดอกนี้ โอ้โหถ้าหีบมาช่องแรกนะทุกคนไม่รู้ไม่คิดเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเมื่อกี้ โอ้ my god ไม่มา โอเค super mega อีก369ครับทุกคน อันนี้ชดเชยตั้งแต่รอบแรกนะครับ โอ้โห ดูดิ บ่นไปหน่อยนะ มาเชียร์ทุกคน โอเค ได้หีบแล้วครับทุกคน สวยงามพระราม8ครับ ไหลเฉยเลย โอ้ my god ไม่มาอีกนะครับ หีบ โอ้ยเหนื่อยเลยนะครับทุกคนตอนนี้ Super Mega ไปอีก661ครับผมเอาได้กำไรแล้วนะตอนนี้เนี่ยบอกแล้วว่า ค่ายนี้มันแบบไม่คาดคิดนะทุกคนเอาง่ายๆพูดไม่ถูกเลย สวยครับ โอเคจบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองซื้อซ้ำดูเนี่ย Total Win นะครับผมหรือรางวัลรวมนะครับ1365จ้า จัดไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ซื้อไปอีกหนึ่งรอบนะครับกดไปเลย อ่ะเดี๋ยวลุ้นกันต่อ12หมุน ตอนนี้เอากำไรมาซื้อนะครับ สวย คูณ10ไม่มีต่อ ขอหนักๆอีกเหมือนเดิมได้ไหม มันจะต้องได้ตัว Y ด้วยอ่ะมันถึงจะสุดทุกคน ตอนรอบนี้คือทำไมมันไหลอย่างนี้เนี่ย โอ้โห เวลาไม่เข้าหน้าลายคือแบบโหดเหมือนกันนะเนี่ย เอาเรื่องอยู่ทุกคนสุดจัดอะ มันต้องอย่างนี้มันถึงจะได้เป็นหลักร้อยนะครับทุกคน โอเค super mega ไป224ครับ หมดแล้วนะ รอบนี้ขาดทุนนะครับทุกคน โอ้ย เอายังไง เอา bet หนักๆเลยละกันอะเอา bet 30ปั่นเองไปก่อน ก็คือมันจะมีคูณเหมือนกันนะครับทุกคน สำหรับด้านนอกเนาะ โอ้โหว่าวรัวๆ โอเคสวย เบ็ดหนักไปไหมอะ หนักไม่หนักไม่รู้อะตอนนี้อุ้ยเสียดายหีบสมบัติ หน้าลายค่อนข้างที่จะวิ่งเร็วและเสถียรดีมากๆเลยเหมือนกันนะครับทุกคน เอา big win เฉยเลย300ครับดอกนี้ <laughs> มายังไงก่อน เฮ้ยลุ้น scatter ทุกคน เนี่ย เกือบแล้วเกือบแล้ว ตัวแพงๆมาหน่อยสิ โอ้ดิชัดเจมาช่อง2มีไปต่ออ่ะบอกเลย เอาได้คิว สวยครับได้อะไรอังเปานะ โอเค151ครับ นี่ถ้าเราซื้อเบ็ด30นี่มันจะได้กี่มันจะกี่พันวะเนี่ยทุกคน 2,200 จะเอาที่ไหนเนี่ย2,200ยังตอนนี้ยังล่วงอยู่เหลืออยู่700แล้วนะ อย่าบอกว่าได้เกมเดียวแล้วโดน2เกมอะโอ้โห โอเคสวยครับไม่มีต่อนะ แจ๋ว200กว่า ไปต่อครับ อ่ะออโต้ไปสัก10รอบแล้วกันเนาะ ลองสลับดูเผื่อมือเราไม่ขึ้นแล้วนะครับ อีก5รอบนะ สวย ทำไม A ไม่มาช่อง2แน่ จัดไปอีกทุกคนรอบนี้ขอ20ครับ โอ้โหทำไมอังเปา ไม่มาทุกคน โอ้มาดอกนี้อีก ล่วงนะครับดูแล้ว ไม่ได้เลย ไปต่อเลยเขากดเองแล้วกันเอาโทโบเหมือนเดิมสัก10รอบ สวยว่ะทุกคนไอยามาว่ะ ต้องอย่างนี้นี่ดิคนบิ๊กวินไป300อีก4รอบ3รอบ โอ้โหดอกนี้180นะครับตัวเจ จบแล้วว่าแป๊บเดียวเองเอา20รอบเนาะ จะอยู่รอดหรือเปล่าแค่นั้นเอง เอาลุ้น scatter ไม่มาค่ะตัวเดียวอยู่ข้างบนโอ้โห มันยังไม่ถึงดวงทุกคนเรียบร้อยครับดอกนี้ big win ไป487เอาต่ออีกครับผมเอาเรียบร้อยครับยังไง A มาไหม A มาหรือเปล่า scatter ว่ะ270ครับ big win ไปอีก564ครับทุกคน เอาแล้ว ขอเธอะนะ เอา หมดแล้วเหรอ เมื่อกี้เรา auto ได้นะครับ20รอบจัดไปอีก20รอบครับ <laughs> ขอหน่อยเถอะนะพี่เสือ พ่อเสือก็ได้60ล่วงลงอีกแล้วนะ bet มันหนักอะขึ้นขึ้นลงลงนะครับทุกคนขึ้นก็ไวลงก็ไวเหมือนกันนะครับทุกคนเมื่อกี้ขนาดเหลือแค่ไม่กี่ร้อยแล้วนะครับทุกคนกลับมาเป็นหลักพันอะเมื่อกี้ ตอนนี้เหลือ600แล้วนะครับ โอ้แต่ละเกมเล่นไม่ง่ายเลยว่ะทุกคนเกมวันนี้นะ สุดทรหด scatter มาไหมอะ200สุดท้ายแล้วนะครับ เรียบร้อยครับทุกคน เข้า free spin bet 30จนได้ โอเคนี่เหลือ128แล้วนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงแค่นั้นเอง จะสวยจะไม่สวยยังไงเรียบร้อยครับทุกคน บอกแล้วไม่คาดคิดครับผม big win นะครับ super mega 2,000 ครับผม มาได้ไงก่อนก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ แอด พูดไม่ถูกอะ่ะ จัดไปดีครับ big win อีก324ครับ เอาจนได้อะทุกคนเหลือ100กว่าบาทแล้วนะ โอเคปังๆก่อนนอนเอาแค่นี้ก็ได้แล้วนะพี่เสือขอบคุณมากนะครับผม มีต่ออีกครับเอ้า อ่างเปาไม่มาเนาะ เคช่องแรก ไม่เคมานี่บอกเลยว่าหนักอยู่นะ โอเคทุกคนเขาให้อีก 3,000 อีกแล้ว พอเลยทุกคนแอดไม่ไปต่อนะครับ 2,889 ครับรอบนี้เอ้ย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  มันยกเลิกยังไงอะ อ้าว ไม่ทันแล้ว ปะโถ เอาไหลมีต่อโอเคดีนะที่ว่าโอ้ดีนะว่าได้ดอกนี้ big win มี330เมื่อกี้กด อ่ะ เผื่อได้อีกนะครับตั้งไว้แค่ 3,000 เหมือนเดิม ยอดเดิมอีกแล้วทุกคน ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะ โอ้โหพอดีเป๊ะครับผมบอกเลยก็ขอบคุณนะครับเกมอะไรเกมนี้เกมอะไรเนี่ย ประมาณว่า Blessing of the Tiger นะครับก็เป็นเกมเสือค่าย AMB แล้วกันนะครับทุกคนเนาะไม่พูดเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวแอดก็จะไปนอนแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ก็รับซับไปนะครับก่อนเข้านอนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งนะครับให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามไว้ด้วยนะครับทางเพจ Facebook แอดนะครับตอนนี้จะ700คนแล้วนะครับทุกคนถ้าครบ 1,000 เมื่อไหร่นะครับแอดบอกเลยว่ามีกิจกรรมแบบเน้นๆแน่นอนนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะบายครับผม